เหมือนกับ ชุดแรกนะครับชุดแรกจะสวยกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับชุดที่สองก็พอพอได้นะครับ ชุดที่สองก็มีแตกนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันอีกครั้งนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมา อัปเดตจันทร์อินทผลัมนะครับที่ออก หลังๆนะครับหรือว่าออกจันทร์ ในชุดที่สองชุดที่สามนะครับท่านผู้ชมนะครับ ชุดที่สองที่สามจะมีปัญหานะครับโดยเฉพาะชุดที่สามนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องลูกนะครับไม่ค่อยโตนะครับ แล้วก็มีบางลูกเหี่ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ลูกจะเหี่ยวนะครับ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะครับคือเส้นเกสรแห้งนะครับ ลูกก็จะเหี่ยวนะครับเพราะว่าทานอาหาร มาหล่อเลี้ยงไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับนี่ขั้วนะครับ ขั้วเหี่ยวหรือว่าเส้นเกสรเหี่ยวนะครับ เหี่ยวแห้งก็ทำให้ลูกนั้น เหี่ยวไปด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับปัญหานะครับของ สายพันธุ์บาฮีนะครับ ที่พบได้ บ่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับ ลูกก็จะเล็กนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ออกเป็นชุดที่สามนะครับชุดที่สามของต้นนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้คือชุดที่สองนะครับก็ยังมีลูกเขียวอยู่นะครับ นะครับอันนี้ชุดที่สองนะครับ ก็จะมีปัญหานะครับ ลูกไหนนะครับที่ เพี้ยแป้งนะครับเพี้ยแป้งเข้านะครับนี่ครับเพี้ยแป้งนะครับ นะครับลักษณะ ตัว มีแป้งนะครับห่อหุ้มอยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าไม่ฉีดยา เฉพาะนะครับก็จะไม่ตายนะครับ แต่ส่วนของผมนะครับก็จะไม่ฉีดพ่นยานะครับ ก็จะใช้นะครับ ผ้าชุบน้ำเกลือนะครับ เจือจางนะครับมาเช็ดออกนะครับ สำหรับเพี้ยแป้งนะครับ เพี้ยแป้งเข้านะครับก็จะ มีปัญหาเรื่อง การเข้าสีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็พบได้บ่อยนะครับ ถ้าไม่เอาลูกออกในจันทร์นะครับก็จะมีปัญหาเรื่อง ลูกเน่าในจันทร์แล้วก็ เป็นเชื้อรานะครับ ครับชุดที่สามนะครับจันทร์นี้ก็ ผสมเกสรจันทร์เมื่อสักครู่นะครับ นะครับก็จะมีลูกนะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าต้นไหนบำรุงไม่ถึงไม่ให้ปุ๋ยต่อเนื่องนะครับก็จะมีปัญหาเรื่อง การเจริญเติบโตนะครับการเจริญเติบโตของลูกในจันทร์นะครับ เรียกว่าลูกเน่านะครับ ก็ควรเอาออกนะครับดูลักษณะลูกนะครับ นะครับ ไม่สมบูรณ์นะครับนะครับ ลูกเล็กๆนะครับท่านผู้ชมติดอยู่นะครับนี่ครับ ครับมีปัญหาเรื่องความสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับถ้าออกจันทร์เป็นชุดที่สามของปีนะครับ อันนี้คือชุดที่สามนะครับมีความสมบูรณ์ นะครับด้วยการผสมเกสรไม่ติดนะครับ ครับ ลักษณะลูกนะครับไม่กลมนะครับ บางลูกก็คล้ายลูกชมพูนะครับ หัวแหลมนะครับตรง ก็ลักษณะเหมือนคอขวดนะครับนี่ครับ นี่คือชุดที่สามนะครับคือออกจันทร์ อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับเกสรตัวเมียนะครับพอเป็นไปได้นะครับ ก็จะไปบำรุงในชุดแรกนะครับชุดแรกชุดที่สองที่ แทงจันทร์ผสมเกสรไปนะครับ ก็เลยทานอาหารก็มาน้อยนะครับ มาน้อย ในจันทร์ที่มีปัญหานะครับเรื่องการเจริญเติบโตนี่ก็ ทานอาหารมาน้อยนะครับมาหลงเลี้ยงครับ การแทงจันทร์ก็ ช่วงนั้นก็เป็น โคนยอดนะครับโคนยอดสุดแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อต้น โตขึ้นนะครับโคนยอดก็ต่ำลงนะครับ นี่คือปัญหาของ การออกจันทร์ชุดที่สองชุดที่สามนะครับโดยเฉพาะชุดที่สามนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องลูกเล็กนะครับท่านผู้ชมนะครับ ต้องบำรุงต้นให้ถึงนะครับ นะครับ ก่อนที่จะออกแทงจันทร์นะครับ ก็ควรที่จะใส่ปุ๋ยอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็น ปุ๋ย คอกนะครับหรือว่าปุ๋ยเคมีนะครับ ก็ให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงเดือนนะครับเดือน ที่หลังเก็บเกี่ยวแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับก็ควรจะให้อย่างต่อเนื่องนะครับ ครับ อันนี้ชุดแรกนะครับ ลูกจะสวยกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับผิวจะสวยกว่าลูกโตกว่านะครับอันนี้คือชุดที่สามนะครับ นะครับก็จะเล็กลงนะครับ ลูกเล็กลงนะครับ เกสรตัวเมียอาจจะไม่สมบูรณ์ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็เลยทำให้ลูกเล็ก เป็นลักษณะผิวลูกไม่สมบูรณ์นะครับไม่กลมเสียเดียวในการในบางลูกนะครับก็จะ เป็นโค้งๆงอๆบ้างนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือปัญหาของการออกจันทร์ในชุดที่ สามนะครับท่านผู้ชมนะครับชุดที่สองก็ดีหน่อยนะครับ พอมาชุดที่สามนะครับก็ เล็กลงนะครับ ลูกก็ไม่สมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็มา อัปเดตนะครับ จันทร์ที่ ออกในชุดที่สามนะครับของปีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ชุดที่สามก็จะมีอยู่สองจันทร์นะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ก็ลูกก็ไม่สมบูรณ์นะครับ นะครับไม่กลมนะครับเป็น บุบเบี้ยวนะครับ นะครับ การผสมเกสรก็ไม่สมบูรณ์นะครับลูกติดกันนะครับ แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ จันนี้ก็ประมาณ สามเดือนเศษนะครับก็จะเก็บเกี่ยวในช่วงกันยานะครับประมาณกันยานะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ถือว่าการออกจันนะครับ เป็นชุดเป็นชุดนะครับ ก็จะ ทานผลสดได้นานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีกินเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับ ถ้าจะขายก็ลูกก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับก็เอาไว้ทานนะครับ ช่วงนั้นก็น่าจะหมดฤดูแล้วนะครับประมาณกันยานะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับก็ อัปเดตนะครับ ให้ท่านผู้ชมดูว่านะครับชุดที่สามนี้ไม่สมบูรณ์นะครับลูกเล็กนะครับท่านผู้ชมนะครับ ครับเล็กนะครับ ลูก ก็ไม่กลมนะครับบางลูกก็คล้ายลูกชมพู่นะครับนี่ครับ นะครับ ครับ ก็เหมือนกับลูกชมพู่นะครับหรือว่า ผลไม้บางชนิดนะคล้ายๆประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ครับลูก ไม่กลมนะครับมีปัญหาเรื่องลักษณะลูกนะครับแล้วก็ผิวนะครับท่านผู้ชมนะครับ ผิวก็ไม่ ค่อยสวยนะครับ เหมือนกับ ชุดแรกนะครับชุดแรกจะสวยกว่านะครับท่านผู้ชมนะครับชุดที่สองก็พอพอได้นะครับ สองก็มีแตกนะครับ แตกเหี่ยวเหมือนกันนะครับ